สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มาจ้ะขยับมาใกล้ๆ สิ้นสุดการรอคอยแนวทางตัวเลขสวยๆของแอดฟินิกนะจ๊ะทุกคนจ๋าหลายๆคนถามมาพี่เป้แอดฟินิกมายังมายัง สายด่วนลาวพัฒนาวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮง ขอให้ทุกคนปัง เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะจ๊ะทุกคนจ๋าตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า มันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัว มันขึ้นอยู่กับว่าดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันได้พี่น้องเอ้ย บางเทื่อ บางที่น่ะ เพิ่นให้มาน่ะ มันถูกอยู่แต่เฮาก็เลือกเอาเลือกเอาโตสองโตมันก็บ่ถูกซะละบัดนี้เนาะค่ะพี่น้องเน้นย้ำว่าให้ติดตามกูรูหัวกะทิอาจารย์ที่เราชื่นชอบ สักสองคนแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะคะสองคนสามคนนี่คือเยอะสุดละเออ เราจะเริ่มถ้าเยอะกว่านี้เราจะเริ่มไขว้เขว เราจะเริ่มลังเลเฮ้ย ตามใครดีวะกระโดดไปกระโดดมาป่านกบเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จังได้กระสร้าง ขอให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุคนบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังกับวันศุกร์แห่งชาติ <laughs> ชาตินี้ได้บ่เป็นชาติหน้า <laughs> วันศุกร์แห่งชาตินะคะกับแอดฟินิกลาวพัฒนาแอดฟินิกปล่อยออกมาแล้วตัวเลขสวยมาก สวยจริงๆทุกคนจ๋า และมันก็ตรงกับ กูรูหัวกะทิ หลายๆคนที่เราดูดูมานะคะมันจะเพิ่มความมั่นใจเนาะมันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะคะใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปและมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้และเราก็จะได้เจอได้เจอกันกับคนหน้าบานๆหัวล้านๆเถิกๆ <laughs> ข่อยบอกเองข่อยข่อยหู้โตอยู่ข่อยหู้โตอยู่อันซุมคอมเมนต์น่ะเออข่อยหู้โตข่อยอยู่ว่าข่อยหัวล้านหัวเถิกนั่น ไปเอาไปเบิ่งตัวเลขงามๆของแอดฟินิกและ ในคลิปนี้พี่เป้ แบบว่า มีของแอดสมหวังมาฝากด้วยนะคะแอดสมหวังนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ แก ถือว่าเป็น นักคิดคำนวณ หน้าใหม่ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าพี่เป้ก็ติดตามแกมานานแล้วแค่แกยังไม่ค่อยแบบว่ามีชื่อเสียงตามกลุ่มต่างๆแค่นั้นเองพี่เป้ก็จะมามัดรวมให้เลยนะคะเอามาเปรียบเทียบกัน เผื่อชอบนะคะทุกคนค่ะ ไปเราไปดูของแอดฟินิกกันก่อนแอดฟินิกสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ตามนี้เลยค่ะ เด่นหกและเจ็ดเด่นหกและเจ็ดนะคะหกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกสี่ หกเจ็ด หกแปดนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและเจ็ดสี่ เด่นหกและเจ็ดเด่นหกและเจ็ดส่วนชุดสี่ตัววิน หกสี่เจ็ดห้า หกสี่เจ็ดห้าคือ สำหรับวินหลายๆคนเอาไปจับวินเป็นชุดสามตัวเนาะหลายๆคนเอาไปจับวินเป็นชุดสามตัวไม่แน่นะตัวเลขสวยอาจมาทั้งบนและล่างนะคะทุกคนค่ะ และพี่เป้ก็มี อีกหนึ่งกูรูที่พี่เป้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้น สำหรับเพื่อนบ้านของแอดสมหวังนะคะ กบจักกบเข้าใจกันว่าเราคือให้สื่อคำว่าแอดสมหวังแล้วสิลงลงให้นะคะ ซึ่งแกก็เป็นเข้าบ่อยเดินดีเหมือนกันนะเอาไว้พิจารณานะคะเอาไว้พิจารณาที่พี่เป้เอามาประกบในกับคลิปของ แอดฟินิก ก็คือแบบตัวเลขมันคล้ายๆกันแล้วก็ เพื่อที่จะได้ยืดเวลาคลิปของพี่เป้ออกไป <laughs> เพราะว่า ว่าผู้เดียวน้ำลายเหนียว บ่มีสคริปต์ คืดมากก็ว่าอันนั้นถึงมีสคริปต์มา ก็ลืมเท่าแล้วนะคะไปเราไปดูของแอดสมหวังนะคะวิ่งรูดนะคะเจ็ดและสอง เจ็ดและสองฟันธงไปที่เจ็ดนะคะฟันธงไปที่เจ็ด เม็ดเดียวสองหนึ่งชุดสามตัวเจ็ดสองหนึ่งเออ ชุดเน้นเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะและมีชุดรองลงมาก็คือเจ็ดแปด แปดหก หนึ่งแปดชุดสามตัวหกเจ็ดแปด หกสองหนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง แล้วก็มีชุดวินชุดวินห้าตัวนั่นแหละค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหกแปด <laughs> นี่นะคะก็คือสรุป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 ก็คือทิศทางของหัวกะทิ เน้นไปที่เลขเจ็ด ทิศทางของหัวกะทิเน้นไปที่เลขเจ็ดนะคะวิ่งรูดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด ฟันธง อยู่บอกวะ <laughs> มีอากาศอยู่บอกวะอันนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ที่ดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตามแหละขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนขอให้แบบ เออดวงเปิดอะไรประมาณนี้นะคะสาธุ ความหวังที่พี่เป้สิได้เป็นเจ้าแม่มันสิได้เป็นอยู่บ่ล่ะมื้อนี้นะ คือไก่คนละทีบคนละแดนเด็กอันหางกะทิกับหัวกะทินะ วันนี้พี่เป้จะได้เป็นเจ้าแม่ไหม ถ้าของพี่เป้เข้าถ้าแนวทางตัวของพี่เป้เข้าอ่ะ ก็จะเป็นเจ้าแม่นะ <laughs> สิทาแป้งขาวๆสิใส่สดามา กลายเป็นอันเจ้าแม่ กลายได้เป็นแบบ จะได้เสสุดท้ายน้ำเขาอยู่บ่วะ เฮ้ย ขึ้นมาแหละยากยากน้ำความอยากเป็นเจ้าแม่ <laughs> ไอ้โซ่ให้หมาเด้อพี่น้องสำหรับใครที่รอแนวทางของอาจารย์แม่นบนยังไม่กระเตื้องยังไม่กระตึบกระตับอะไรใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง ยังบ่อ่านแชทอ่านไลน์ยังบ่หยังเลย ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นรอนะจ๊ะถ้าแกอัปเดตพี่เป้จะลงให้ทันทีอาจจะบ่เกินห้าโมงแลงหรอกอะ แกเต็มที่ส่วนมากก็แบบช้าสุดก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครแต่พี่เป้ขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังนะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ ฮะว่าวจนจบว่าวจนน้ำลายเหนียวยังบอกแปดนาทีอีกมันคือหึงเถอะวะ แปดนาทีของอัน พวกยูทูบเบอร์นี่มันหึงอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยเมามอยหอยสังจนไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรละเออ <laughs> ไปเลยเนาะอืมเดี๋ยวสิหาสูตรไม่เดี๋ยวพี่เป้สิไปหาสูตรเด็ดๆมามาฝากข่อยสิเป็นแบบ เป็น นักคิดหน้าใหม่ ข่อยจะเป็นหางกะทิเป็นน้ำเปล่าเป็นหางกะทิข่อยก็อยากเป็นหัวกะทิคือกัน <laughs> ไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย